สวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะ เป็นการจัด เตรียมงานเตรียมความพร้อมค่ะ ที่วัดอิสาณตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ ตอนนี้ค่ะเป็นการ จัด ทำหัวใจสวยๆหัวใจสีชมพูนะคะ ที่วัดอิสาณตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ บรรยากาศความสวยความงามนะคะ อยู่ที่วัดอิสาณตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับ ถ้าท่านพ่อท่านแม่ว่างจากภารกิจแล้วนะครับเนาะก็ได้ไปทางไหน
ขอเชิญนะคะ ทุกผู้ทุกคนค่ะ
ก็ขอ ให้คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา
มา ร่วมกันเตรียมงานนะคะที่วัดอิสาณตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ได้มาดูแล กิจกรรมที่ทางวัด ร่วมกันเด้อครับคุณพ่อคุณแม่เนาะมาดูแล
งานจะ เริ่มวันที่ 12 13 14 กุมภาพันธ์
ร่วมกันนะครับ เพราะว่าก็ใกล้แล้วนะครับจ่อเข้ามาแล้วใกล้จะ
พศ 2568 ค่ะ
เตรียมการจัดงานเมื่อเปิดงานก็เป็นเมื่อวันที่ 12 นะครับ
ขอเชิญทุกผู้ทุกคนนะคะ มาร่วมทำบุญได้ที่วัดอิสาณตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ
12 กุมภาพันธ์ถึง วันที่ 14 นะครับตรงกับวันความรักแห่งวาเลนไทน์นะครับเนาะฉะนั้นแล้ว
ยินดีต้อนรับค่ะตอนนี้เป็นการจัด
ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ยาวๆไปนะครับเนาะถ้าคุณพ่อคุณแม่ว่างก็ขอเชิญเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับได้มาดูแล
หัวใจสวยๆงามๆค่ะ ให้สวยงามด้วยนะคะ ตรงกับ วันวาเลนไทน์ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ค่ะ มีหัวใจร้อนๆ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะกับทางวัดนะครับเนาะก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่
หัวใจสวยๆ งามๆ ให้ได้ทุกคนนะคะที่วัดอิสาณตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิจ้า
ผู้ที่มาประจำเพราะว่าตั้งแต่เริ่มพุ่นละเริ่มเตรียมการงานนะครับมีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านมากหน้าหลายตา
บรรยากาศการจัด ทำหัวใจสวยๆหัวใจงามๆนะคะ ฝีมือของคุณแม่เทพธิดานะคะมานะคะ
ที่ท่านได้มาดูแลในช่วงนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะที่วัดอิสาณตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ
มาในโอกาสนี้นะครับ
บรรยากาศการจัดเตรียมหัวใจสวยๆหัวใจงามๆนะคะ มานะคะ มีที่เดียววัดอิสาณตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube อุดม Channel ค่ะ ทางช่อง TikTok วรวิทย์2462 นะคะ ขอเชิญทุกผู้ทุกคนนะคะ มาที่วัดอิสาณตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ตอนนี้คุณแม่กำลังจัดเตรียมหัวใจสวยๆหัวใจงามๆนะคะ อยากได้หัวใจสวยๆงามๆมาจ้า วัดอิสาณนะคะ วัดอิสาณ ใช่ไหมคุณแม่ บอกให้มาเอาหัวใจสีชมพูใช่ไหมที่วัดอิสาณใช่ไหมคุณแม่ ถูกไหมคะน่ะคุณแม่บอกมานะคะ มาเอาหัวใจสีชมพูมีที่เดียวที่วัดอิสาณค่ะ มีแจกกี่ดวงคุณแม่หัวใจตอนนี้มีเยอะไหม มีเยอะไหมคุณแม่เต็มเลยใช่ไหม ได้ยินไหมคะ คุณแม่ว่าเต็มเลยค่ะ มาเอาได้ที่วัดอิสาณตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ทุกผู้ทุกคนนะคะ ที่วัดอิสาณตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ